กราบสวัสดีครับอยู่ผม 14K นะครับวันนี้ก็มา solo rank อีกเหมือนเดิมครับผมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คอน 48 ดาวครับผม ช้างนาโรมมิ่งนะครับรุ่นกันไปเต็มมาล่างแฟงเนี่ยผมขึ้นมาให้นะครับ เหมือนเดิมครับวางตำแหน่งไหนผมก็เล่นนะตอนนี้ยิบ สั่งมาแก่กบนะครับคิดซิกเองคอมโบคิดซิกคิดสี่ครับผมหยิบสั่งมาแก่นะ ไม่รู้จะแก่ได้เปล่าครับผม เฮ้ยเฟิร์สบาร์เลยเลยกำลังจะขึ้นไปเติม เล่นร่วมกับบ่ค่อยยากครับผม อย่าลาดเวฟแครี่ครับผมอย่าลาดเวฟคลิปเพื่อนนะ ทุกเล่นแหละ จะทิมแบบเฮ้ทิ้งคลิปไว้เพื่อน เอาครับผม มันจะได้หรือเปล่าเนี่ย ใจเย็นค่อยๆดูแมปครับผมเล่นร่ม เราเป็นร่มตั้งรับนะตาเนี่ยถ้าเราเกมนำเราจะเล่นง่ายครับ ข้างล่างน่าเล่นนะ โจมตีเลยครับผมผมติ๊กไปแล้ว ไว้หน้าแบบเพื่อไว้นะโอเคครับ ถ้ามิ่งดีขึ้นไปเอามังกรหน่อยนะ 4-5นะไฟเนี่ย แต่เสียมังกรไปแล้วครับ เอารับถ่าไปก่อนนะครับตอนเนี้ย เคนะแค่นี้เราฟรีนะ ใส่มา2ใส่3ครับผมคุ้มครับ สวยสวยแครี่ได้3เกิดแล้วนะสจวด นี่ดิ้นงุดยิดแล้วหนึ่ง เนี่ยครับล่อคลิปเพื่อนนะเพื่อนมาเอาเลย ยังไงจะเล่นแล้วดูเชิงๆไปก่อนครับ ถ้าคลิปหาของโล่งมานะครับผมตอนเนี้ย จนจัดเลย Solo queue ไปอีกแล้วสจวดเรา โหดจริงจากใจแครี่เหมือนกัน เฮ้ยจากใจเม่นแครี่เหมือนกันนะ ยังไงเหยียบลงเนี่ยเสียฟิกนะสวยจัด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โหดจัดแล้วก็ไปเอากลางเลยนะครับผมคิดสี่มันลี่นะ ไอ้นันดอไปรับแทน เน้นบนละกันนะครับ คิดซิงกัน สองตัวกับหายา อันที่สวย เปิดตาให้นะ
ถูกส่งออกไป
โอ้โหไม่ได้อะไรเลย ขางมันก็ตึงครับผมธรรมดาครับ48ดาวเลยตอนเนี้ย โซโล่มาค่อนข้างจะตึงนะเอ๊ะรุดเดียวโรนโด เรียบร้อยเอ้าได้คิวเฉย ฮะสจวด solo queue อีกแล้ว โอ้เกินไปอะรอบนี้ solo queue 24สุดจริงครับสจวดตัวเนี้ย ถ้าจะดึงเลนไม่ค่อยดีนะครับผมพญามันแบบ จะปั้นฟรีนะซีซีเราไม่ค่อยมีคันเลย มันเอา ชาลอตมาชนครับสจวดไม่น่ารอดนะ แบบมันเกิดอะไรไงสจวดโอ้โหแบบฟรีจัดเลย ในบนชิวๆครับ ชิวๆครับเล่นแล้วน่าจะทำได้ด้วยนะเนี่ยอยู่ล่างกันหมดเลยนะ ล่มไป4นะขางมัน เยอะมากกับมันหน่อยหนาครับเล่นขางเอาสุด เอ้ยคาป้อมเลยนะพี่ชาย ใจเย็น สุดจังว่าทีมผมนะเจอทีมนี้อีกแล้วครับท่าที่2เฮ้ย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  เปิดตาให้ก่อนนะ เฮ้ยเหมือนผมจะล่างพลาดนะสวยอยู่ สวยสวยสวยเกือบเพิ่นล่ม เกือบแครี่ล่มครับเกือบแครี่ล่ม มีจอร์จไหนตื่นเต้นเล็กน้อยครับ ถ้าเจอว่ามึงลงยังไงเนี่ย <laughs> แต่ดีว่าจะเก็บล่างไว้ล่างตอนคิดสิกหลวมนะเมื่อกี้เนี่ยเกือบห้าเกือบห้า เกมนำกันงี้นะครับแบบบ่ค่อยตั้งใจเล่นนะ <laughs>
บัฟแดงศัตรูยังไม่เกิด
สองบับไหมเนี่ย คล่องก็น่าจะดีนะผมว่า เล่นง่ายครับผม เอาตัวแก่นะมาแบบมาเล่นเกมนำชิลเลย รุดเดียวแหละชาลอต เปิดตาให้ก่อนละกัน จะหลีซ้อนข้างบนนะ เมดอยู่ไหนอะ ยังไงเพื่อนจะเล่นข้างล่างหรือกลางๆเนี่ย มาฝ่ายใคร
ถูกส่งออกไปแล้ว
เข้าของฟรี
โจมตี Dark Slayer ระวัง Dark Slayer
โจมตีข้องก่อนละกันสวยปะ ส้นลึกเลยละกันครับผม
Strong suit.
8 นาทีเข้าสู่การตึงกันนะครับผมกลางเกม ใครก็ไม่อยากตายกันแล้วนะ ช็อตเนี่ย สองบับเลยนะทีมผม
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Welcome us. Welcome eternity.
เอ้าไม่ตีละต่อละ
Chaos reigns.
งงเลยครับช็อตเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะหิวคลิปบนกันทั้งคู่หรือเปล่าเนี่ยมากับเธอจวด เอ้ย ล่มเลยเลย
Is our strong suit.
ต้องเล่นแล้วช็อตเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปรับสกิลให้ก่อน โอ้แทงสองสยองกึ๋ม รับป้อมให้นะ ออกได้ครับผมเฮ้ยเอ้ยมันหมุนมันแผล โอ้โหเรียบร้อยเลย โดนเรียกมาแทงสองไป กดเลย ประมาณนี้นะครับผมแต่เฮ้ยดาวที่48ของผมไม่มีอะไรมากมายครับแต่เนี่ยมันรวมมาแล้วก็ล่างเปิดตายเพื่อนครับ ก็คือเอามาแก้มันนั่นแหละครับผมคอมโบ คิดซิกกับคิดสี่นะ ชิวๆไปครับดาวเนี่ย เดี๋ยวไก่สู้แหละในเป็นดาวที่49นะ เครื่องผมค้างจัดเลย นะอีกดาวเดียวขึ้นสู้ครับ สจวดน่าได้ MVP โหดจริงครับคนเนี่ย solo queue แบบ ไม่นับคนเลยอะโหดเกินคิดสี่ห้าย่า solo queue ทั้งนั้นเลย แค่รีโหดครับ roam ไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้10-02เกินไปพี่ชาย ไปแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวผมมา solo rank ให้ดูนะ คลิปต่อไปก็เหมือนเดิมครับผม กดแรงต่อนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผมเจอกันครับเจอกัน ไปแล้วครับ